สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะครับ ก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนเข้านอนนะ ผมแจ้งข่าวดีนะทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ผมทำงานจิตอาสามานะทุกท่าน มีครั้งนี้นะฮะทุกท่านที่มันมีความรู้สึกว่าใจชื้นสุดๆ แล้วก็มาด้วยงบเริ่มต้นนะครับ ที่จะไปสร้างเตาเผาศพด้วยงบตอนแรกมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนมานะ ไม่ประสงค์ออกนามท่านแรกเลยนะ 4,500 บาทนะครับ ซึ่งผมก็คิดในใจว่าได้แค่ถมดินก็เอาแล้ววะ ได้แค่ถมดินก็เอา ส่วนที่เหลือให้ชาวบ้านเขาทอดกฐินนะครับ ทอดกฐินผ้าป่าในแต่ละปีสร้างเอา เราถมที่ให้เขาพอ ไปไปมามามีผู้ใหญ่ใจดีท่านแรก ต่อมาก็มีท่านที่สอง ท่านที่สาม ท่านที่สี่ จนถึงตอนนี้นะครับ ทุกท่านดู นี่คือเห็นไหม มองเห็นไหม นี่คือรายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดนะครับ เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีโอนมาที่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครเนี่ย มีอยู่หนึ่งยอดก็คือ 300 บาท ผมนำเข้าไปในนี้แล้วนะท่าน ผมเขียนเป็นผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเลยแล้วกันนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่ไม่รู้ที่มานะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้โทรมาบอกหรือไม่ได้ไลน์มาบอก ผมก็จะเขียนลงในนี้แหละนะท่านนะครับ FC สังเกตดู ไปทำบ้านนะครับ ไปทำบ้านที่ไหนก็ตาม รายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีจะไม่ค่อยมีเต็มนะ ไม่เต็มหน้า อันนี้เต็มหน้าแล้วท่าน เต็มหนึ่งหน้ากระดาษ รายชื่อผู้ใหญ่ใจดีที่สมทบสร้างเตาเผาศพเต็มหน้ากระดาษนะ จากบรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายเต็มนะทุกท่านเต็มเลย ตอนนี้ผมต้องได้ไปเขียนหน้าใหม่ทุกท่านนี่ ผมต้องเริ่มมาเขียนหน้านี้ แบบหน้านี้น่าจะพรุ่งนี้น่าจะครึ่งแผ่นนะทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงและก็เหลือเชื่อมากว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ FC ใจบุญนะครับ จะร่วมสมทบ 5 บาท 10 บาท 100 200 ได้หมดตามกำลังศรัทธานะครับ ตามกำลังของเรานะครับ ทำบุญนะครับ สร้างเตาเผาศพร่วมกันนะท่านผู้ชม ณ วัด ไม่ใช่วัดสิ ณ สำนักสงฆ์นะครับ ใหม่ชัยมงคลนะครับ ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บ้าน อยู่บ้านโนนคำนะท่าน ชื่อบ้านมันอะไรนะ ชื่อบ้าน เดี๋ยวผมนึกก่อน ชื่อบ้านโนนรุ่งเรืองนะฮะ ผมชอบเรียกว่าบ้านโนนคำนะท่าน ควายมันอยากจะมารู้ โอ้ ควายง่อยๆใหญ่เลยนะท่าน เอา ตอนนี้นะท่านนะครับ โอ้ อยู่ตั้งนาน อยู่ตั้งนานก็ไม่ร้องได้ควายนี่ มาร้องตอนที่เราทำคลิป อ่ะ ร้องใหญ่เลยทีนี้ มันร้องหาแม่มันน้องท่าน เอา ตอนนี้เต็มหน้ากระดาษแล้วฝั่งหนึ่งนะ ต้องเลื่อนไปอีกหน้าหนึ่งนะท่าน หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะมีรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะ มาใหม่เพิ่มนะครับ อ่ะ ขออนุญาตนะ อ่านรายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็สรุปยอดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านแรก ท่านมอบนะ โอนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ โอนมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำๆแล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะคุ้นหูดีนะครับ และจะได้ยินชื่อท่านอยู่บ่อยๆ คุณจ๋านะทุกท่าน อนุโมทนาสาธุด้วยครับ คุณจ๋านะครับ ร่วมสมทบในการสร้างเตาเผาศพนะทุกท่าน 1,000 บาท และนะครับ และนะ ให้ค่าน้ำมันรถนะครับ ให้ค่าน้ำมันรถ 200 บาท สาธุครับ แล้วก็อีก 300 บาทนะครับ ให้เป็นค่าอาหารทีมงานนะครับ ซึ่งผมไปซื้อหมูมาแล้ววันนี้นะครับ ซื้อเนื้อหมู ซื้อเครื่องปรุงอะไรต่างๆ เอาไปไว้ที่วัดเลยนะครับ ผมได้ใช้เงิน 300 บาทนี้นะครับ หมดแล้วนะทุกท่าน ไปซื้อเนื้อหมู พรุ่งนี้กินปิ้งหมูนะครับ ซื้อเนื้อหมูแล้วก็ซื้อกระทงกระเทียมนะครับ เครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ หมดไป 300 บาท ไปซื้อที่ไทยฟู้ดเมื่อกี้ใบเสร็จก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะทุกท่าน เพราะว่าผมขี่ซาเล้งไปไม่มีใครอยู่เฝ้าซาเล้งนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่มีใครอยู่เฝ้าซาเล้งนะครับ อ่ะ ท่านต่อมานะครับ คุณแม่อิ๋วนะทุกท่าน คุณแม่อิ๋วนะครับ ร่วมสมทบนะครับ ในการสร้างเตาเผาศพนะครับ 500 บาททุกท่าน 500 บาท ต่อมาท่านต่อมานะครับ เปิดหน้านี้ได้ไหมนี่นะ หน้านี้ครับ ต่อมาไม่ประสงค์ออกนามนะทุกท่าน ไม่ประสงค์ออกนาม สดๆร้อนๆ เมื่อตะกี้นี้เองนะทุกท่าน ผมอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะ เพราะผมเห็นอันไหนผมก็จดอันนั้นก่อนนะ แต่ว่าอยู่ในของวันนี้นะทุกท่าน ไม่ประสงค์ออกนามนะ ร่วมสร้างเตาเผาศพนะทุกท่าน ทั้งหมด 2,000 บาท โอ้ สาธุครับผม ทั้งหมด 2,000 บาทยังไม่หมดนะฮะ ท่านนะมีความประสงค์มอบค่าน้ำมันรถให้อีก 1,000 บาท โอ้ย สาธุครับผม ให้ค่าน้ำมันรถผม 1,000 บาทนะครับ ให้ร่วมสร้างเตาเผาศพ 2,000 บาท โอ้ ผมก็ได้รับอานิสงส์ด้วย ว้าว สาธุพี่น้องเอ้ย เอา ต่อมานะทุกท่าน ต่อมานะครับ ยังไม่หมดนะ สดๆร้อนๆ เมื่อตะกี้นี่เองเหมือนกันนะทุกท่านนะครับ คุณทินกรนะทุกท่าน คุณทินกรนะ คุณทินกรเนาะ อ่านว่าคุณทินกรเนาะ คุณทินกรชัยวงศ์นะทุกท่าน คุณทินกรชัยวงศ์ พร้อมครอบครัวนะครับ ร่วมสร้างเตาเผาศพ 1,000 บาท อู้ สาธุนะ ขอให้ครอบครัวนี้อยู่เย็นเป็นสุข มีแฮง โชคดีโชคหมานเนาะ ต่อมานะทุกท่าน สดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ 500 บาทนะครับ ร่วมสร้างเตาเผาศพนะครับ และก็ท่านต่อมานะ ท่านก็ไม่มีไลน์ผมเนาะ พยายามแอดไลน์กันอยู่ก็แอดไม่ได้สักทีนะ โทรมาเมื่อเช้านะ ป้าทิมนะทุกท่าน ป้าทิมนะครับ ร่วมสมทบสร้างเตาเผาศพนะครับ 1,000 บาทนะทุกท่าน 1,000 บาท เยอะมากนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ตั้งแต่ทำจิตอาสามาไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์มีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบสร้างนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ ก็คือเตาเผาศพนะฮะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนนะ ร่วมสมทบมาเยอะมากทุกท่าน จนผมได้ขึ้นหน้ากระดานหน้าที่ 2 นะ ขาดตกบกพร่องยังไงนะครับ ก็ทักท้วงผมได้นะครับ ผมจะดูนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โอนยอดมานะครับ ร่วมสมทบ แล้วผมก็จะไปดูในแอปมือถือผมอีกทีว่ายอดนี้ตรงกับที่ผมจดเอาไว้ไหม ตรงกับที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งไลน์มาไหมนะครับ ผมก็จะไปยอดตรงกัน ถ้ามียอดไหนที่ไม่มีที่มาที่ไป ผมก็จะทำคลิปถามว่ายอดนี้มาจากไหนเนาะ บางทีมันหลายคนผมก็งงนะ แต่อันนี้ไม่มีหรอก เพราะว่าตอนที่ผู้ใหญ่ใจดีโอนมาเนี่ย ผมก็จะจดไว้เลย ผมเอาสมุดตัวนี้ไปด้วยเนาะท่าน ผมเอาสมุดตัวนี้ไปด้วยที่วัดนะ ผู้ใหญ่ใจดีโทรมาบอกว่าโอนแล้วผมก็จดเอาไว้เลย กันลืมนะท่าน แล้วก็ตอนเย็นก็มาเทียบกับในแอปว่ามันตรงกันไหม มันตรงกันก็โอเค ไม่มีปัญหา นี่ก็ตรงกันนะ เอา เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดนะท่าน ขออ่านรายชื่อซ้ำอีกทีนะ ทั้งหมดที่สนับสนุนมาในวันนี้นะ คุณจ๋าเนี่ยสนับสนุนมาตั้งแต่เมื่อวาน และก็ที่สำคัญ ผมได้ทำคลิปบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะ ชอบปลูกต้นไม้ คุณจ๋าเนี่ยท่านจะชอบส่งต้นไม้ ส่งเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆมาให้บ้านหลังที่เราไปทำอยู่ตลอดนะ คุณจ๋านะ จะได้ยินชื่อท่านอยู่บ่อยๆ ล่าสุดคุณจ๋าก็กำลังจะส่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละ มาให้กับทางพระอาจารย์นะ มาถวายให้กับทางพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าเป็นอะไรนะท่าน มาเป็นต้นเลยทีนี้ ไม่ต้องปลูกนะฮะ มาเป็นต้นเลย <laughs> รอดูนะทุกท่าน คุณจ๋ากำลังส่งมานะ เอา ขออนุญาตนะ ทวนรายชื่ออีกทีหนึ่งนะทุกท่าน คุณจ๋านะครับ คุณจ๋านะ ท่านที่หนึ่ง คุณจ๋านะ ท่านที่สอง คุณแม่อิ๋วนะฮะ คุณจ๋ามอบร่วมสมทบ 1,000 บาท แล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถ 200 ให้ค่าอาหารทีมงาน 300 แม่อิ๋ว 500 บาทนะ ต่อมานะ ทุกท่านไม่ประสงค์ออกนาม 2,000 บาท แล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถ 1,000 บาท แล้วก็คุณชินกรนะ ชัยวงศ์นะครับ 1,000 บาท พร้อมครอบครัวนะครับ แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนาม 500 บาท แล้วก็ป้าทิม 1,000 บาท รวมเบ็ดเสร็จผู้ใหญ่ใจดีล่าสุดที่สนับสนุนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชูนิ้วก่อน หกท่านทุกท่าน หกท่านสนับสนุนมาเท่ากับเมื่อวานเลย เมื่อวานก็หกท่าน ผมลงหัวข้อไปว่าหกเด้ง ค่ำคืนนี้ก่อนเข้านอนก็ โอ้โห ข่าวดีพี่น้องเอ้ย เอาสาธุนะ ขออำนวยอวยพรเนาะ ให้กับผู้ใหญ่ใจดี ทั้งเอ่ยนามก็ดี และไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ทั้งท่านและก็ครอบครัวญาติพี่น้องของท่านด้วยเนาะ นะครับ ก็พรใดอันประเสริฐก็ให้บังเกิดนะฮะ กับครอบครัวของท่านและก็ตัวท่านเองนะ ทำงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ สาธุครับผม หลังจากนะทุกท่าน หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราจะนำถวายให้กับทางพระอาจารย์ในวันนั้นก็จะเชิญนะแขกนะผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านนะร่วมกันถวาย แล้วก็วันนั้นเดี๋ยวเรามากรวดน้ำกันอีกทีหนึ่งเนาะนะ มา เดี๋ยวผมจะทำคลิปหรือไม่ก็อาจจะไลฟ์สดจะได้กรวดน้ำได้ตอนนั้นเลย สดๆไปเลยนะทุกท่าน อาจจะเป็นการไลฟ์สดนะทุกท่าน ในวันที่เรานำถวายรวมทั้งศาลาแล้วก็เตาเผาศพนะครับ ทำทีเดียวก็คือถวายทีเดียวเลยนะทุกท่าน วันนั้นเราก็มากรวดน้ำนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะด้วยกันเนาะในวันนั้นนะครับ เอา อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยครับ สาธุครับผม เดี๋ยว ทุกท่าน ยัง เดี๋ยว ยังไม่จบคลิป คือผมยังไม่ได้บอกเลยว่ามีเงินเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ตอนนี้นะ ยังนะ สรุปยอดนะท่าน สรุปยอดนะครับ ยอดเงิน ณ ตอนนี้นะท่าน ณ ตอนนี้รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะ ฟังดีๆนะทุกท่าน รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด 36,252 บาท 36,252 บาท หักค่าใช้จ่ายไปแล้วที่เราใช้จ่ายทำศาลาก่อนหน้านั้นนะท่าน จะเหลือเงินอยู่ที่ จะเป็นเงินสดตอนนี้เหลือเงินอยู่ที่ 25,527 บาท 25,527 บาทนะท่านนะครับ บิลค่าใช้จ่ายเราก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ บิลค่าใช้จ่ายพร้อมกับมีบิลแนบกำกับนะครับ เพราะนั้นก็เงินสดที่เราสามารถนำไปสร้างเตาเผาศพได้คือ 25,527 บาทนะครับ ถ้าจำนวนเงินมันมากพอที่จะไปจ้างช่างมืออาชีพที่เขาทำ ผมจะดำเนินการนะ จ้างช่างมืออาชีพให้เขาทำเลยนะ ผมอาจจะไม่ได้ลงมือทำเองนะท่าน ผมจะให้ช่างมืออาชีพเขาทำเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีงานภารกิจก็คือปูกระเบื้องศาลาทุกท่าน ผมจะอาจจะทำตีคู่กันไปเลย ตัวนี้ก็ให้จ้างช่างมืออาชีพเขามาทำเบ็ดเสร็จเลย ส่วนผมก็ทำปูกระเบื้องศาลาไป พร้อมกับลูกทีมนะที่เขามาช่วยงานวัดเนาะ เดี๋ยวดูก่อน พิจารณาดูก่อนว่าเงินประมาณนี้พอที่จะให้ช่างรับเหมาเขามาทำเบ็ดเสร็จเลยได้ไหม ไหวไหม ราคาทำบุญด้วยกันเนาะ อาจจะเดี๋ยวรอดูอีกสัก ทำศาลาที่ตากผ้าให้กับพระอาจารย์เสร็จก่อนนะครับ เราค่อยดำเนินการในส่วนของไปว่าจ้างช่างเนาะ ให้ดำเนินการนะท่าน ช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์เนี่ยลองหาไอ้นี่นะท่าน หาสายยางหาอะไรมารดน้ำให้มันแข็งให้มันแน่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อีกประมาณ 2-3 วันนะท่านจะเริ่มดำเนินการสร้างเนาะนะครับ เดี๋ยวดูฤกษ์ดูยามอีกทีหนึ่งนะ ดูช่างอีกทีหนึ่งว่าช่างจะมาทำให้ได้ไหมนะครับ ไปซื้อของเอาไว้ก่อนดีไหมหรือยังไงนะครับ ไปซื้อของเอาไว้ก่อนดีแล้วค่อยดูเงินอีกทีว่าพอที่จะจ้างช่างได้ไหม อาจจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูหลายอย่างนะท่าน เพราะทำเตาเผาศพมันก็ทำค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เท่าที่ไปถามวัดที่เขามีเนี่ยเขาใช้งบอยู่ 50,000 นะครับ แต่ของเราเนี่ยมันมีไม่ได้ถึง 50,000 เราทำเล็กกว่าเขานิดนึงนะครับ ได้ไหม หรือจะหาช่างที่มันราคาถูกๆหน่อยได้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้น เอา สำหรับคลิปนี้นะฮะ ค่ำคืนนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกทุกท่านนะครับผม สาธุบุญด้วยครับ สวัสดีครับผม